อยู่ใส่เราอยู่ใส่
ปาดมานอีกแล้ว อยู่ไหนล่ะ เรียกออกมาเลย อยู่ข้างในหนูไม่เห็นนะ
หน้าประตูบอก
เออเดี๋ยวบอกแล้วออกมา
เอาอีกแล้ว
ที่บอกว่าบอสด่าขนาดเริ่มเมื่อกี้แล้ว
ใช่
พวกมันนี้ได้กี่คลิปวะสิ
แมน
เออ
บอสมาเมื่อกี้
บอสมาเมื่อกี้ด่าใหญ่เลย
ใช่
โวยวายใหญ่เลยว่ะสิ
อยู่ใส่ล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC
นั่งอยู่ใส่อ่ะ
นาง
เดี๋ยวนั่งมาเดี๋ยวนั่งมา
นางให้รอที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยนอพวงมานี่นี่สั่งเรื่องอีกแล้วพี่น้อง
วันนี้ขอบคุณแม่พาด้วยนะครับ
แม่พาจาก
แม่พา
แม่พาจากสวีเดนครับ
ไหนนะ สวีเดนเนาะ
โอนให้พี่เบนซ์หนึ่งพันแล้วก็พวงมณีอีกสองพัน
บาสหมานเนาะ
การใช้
ทำไมฤ
ได้อีกแล้วเมื่อนี้
การใช้
ฤดูกาลนี้หมานจริงอะ
การใช้อย่ามากินขี่หรอกครับพี่น้องครับ
โอการใช้กระเดหาลอยผุนนี้
เออ
จากพี่ท็อป
ใช้อยู่ใส่ตอนนี้
พี่ท็อปคอนแลนด์เป็นมาอยู่หลังเวทีเดี๋ยวมาเอาสั่ง
อยู่ใส่
เออ
โอ้เดี๋ยว
ป้าลูกสาวมาแล้วน่ะ ลูกสาวโซเฟียฝรั่งน้อย
กำลังมาครับ เดี๋ยวรอ พ่อสิเสื้อไผ่จังไหนบุญเนี่ย
เออ นี่ล่ะ อันนี้ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้เราได้เราเราได้ออกกล้องหน่อย
เออ เออมื้อนี้เราได้ออกกล้องหน่อยนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าบอสสั่งว่าเป็นอย่างคือว่ามาไทย
ถูก
กล้อง อ่าเป็น
อืม
เราอยู่ใส่เนี่ย
อย่างคือไปออกตั้ง เป็นอย่างไปไหนมากลาสีด้วยครับพี่น้อง
เราอยู่ใส่ตอนนี้
เพิ่นมาอยู่หลังเวทีก็แล้วเดี๋ยวยังมาหาเขาสั่น
โอ้ยมาตอนนี้เลย
บอกอยู่บอกอยู่มาตอน
ด่วนเลย
สวัสดีค่ะแม่
ครับครับ
สวัสดีลูกสาว
เออมากับพาไปทาย
สวัสดีค่ะแม่
ว่าท่านได้คลิป
แป้งไปไหนแป้ง
เอาไปเห็นน้ำมันแล้ว
แป้งไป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  ครับ ใส่ละคือโดนแท้
ใส่ละมาทำไม จนน้องมาแล้วเนี่ย
น้องมากกับไปน้องผมแล้วก่อน
เออ
แต่งตัวคือเกย์เนาะ
เออ สงสัยมื้อนี้สิ สายเหลือง
อุ้ย เมื่อเราออกประตูลง
ผู้ใด
พวกมันนี่
ไม่ เธอต้องบอกว่าอยู่ประตู
ก็เดี๋ยวไหมอ่ะเราเดี๋ยวไปมาสั่ง
ถ้ามาเดี๋ยวเล่านี่ตอนใด
เดี๋ยวตอนไหนเดี๋ยว นี่มาแล้ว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 
พ่อมาแล้วพ่อเอาอีกแล้ว
เอาถ่ายอยู่
โอ้ยอีหลา
เจอ
เปลี่ยนชุด
มาเตี๋ย
บอสหรือยัง
มาอีกแล้ว
ใครอีหลาเตี๋ย
เจอบอสหรือยัง
เจอแล้วค่ะมารออีลาใช่ไหมว่าอีลาเป็นประมาณ
เราด่า
เดี๋ยวอย่าพึ่ง ฟังพ่อก่อน
แกแกไม่แกบ่นแกบ่นว่าทำไมตอนเย็นไม่พากันทำคลิป
ทำคลิปอยู่เขาก็ทำมันนั้นอยู่ไงก็ไลฟ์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 สดอยู่
แล้วว่าเว้าบ่รู้เรื่อง
ไม่ระหว่างเราก็นู่นนี่นั่น
เทิงเว้าบ่รู้เรื่องเฮ็ดบ่รู้เรื่องระหว่าง
เอาก็ไม่ไม่
ไม้กับมีไม้กับมีปัญหา
ก่อนจะจะพูด
ไม่
ใช่
ได้แบบก็เดี๋ยวเขา
ระหว่าง สาวเหนีย ทำอะไรทำไมไม่ดูให้มันดีๆแล้วแล้วแล้วไปบนน้ำข่อยได้เมื่อกี้
เอาก็พูดที่ผู้กำกับแหม เอาไม่เกี่ยวกับหนูด้วยนะหนูก็มีแค่หน้าที่พูดเยอะ
เจ้าแล้วว่าเจ้าโดยตรงเลย
เอาหนูก็พูดอยู่
เออ
พวงมานีทำไม
แล้วบอกว่าเว้าก็บ่ชัดรู้แบบว่าแบบว่า
เว้าตำปลาตำดง
เอา
เออ
ยังไป
แบบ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 
แม่ นั่นคันย
บอสคะหนูขอโทษด้วยนะคะ
นั่นคันยามพ่อเว้าแหม
หนูขอโทษ
เออย่าพ่อเอาอีดี
เอาอีหลีเด้นี่
หนูกราบขอโทษจริงๆเอาพี่ลีหนูกราบขอโทษนะกราบขอโทษด้วยนะคะกราบขอโทษแฟนคลับ
เราเถอะ
FC ด้วยนะคะที่หนูพูดไม่รู้เรื่องนะคะ
เศร้าเศร้าเศร้า
เอาเอาแซมไปสิไปใส่ตอนเนี่ย
สิเศร้าจาก
กูบ่ไปใส่ดอกก็เว้า
เอาไป
บอเดี๋ยวเรามาเคลียร์เดี๋ยวเรามาเคลียร์
สู่เจ้าฟังนี่ล่ะ
เอาไปแล้วให้ไปต้องให้ไปถ่ายคลิป
เราบอกตาเหิง
เอาลองเมื่อกี้อะถ่ายคลิปกับสปอนเซอร์เอ็มร้อยห้าสิบใช่
เราบอกว่า
บักเพื่อนเฮาแล้วคือจมเนี่ย
ไปได้ก่อนนะ เอาอีหลีต้องไปจมเนี่ยแล้วบอกไงไปถ่ายคลิปอยู่แล้วบอกว่าพรุ่งนี้ไปถ่ายคลิปนะลูกแล้วบอกสิบอกเอาม้วนมวน
อย่าว่า
ขา
โทษนะ
โทรมา
กูเงินเอา
เอายังอีก
หาผม
เพื่อไผ่
โอ๊ย
มันบ่ไผ่ดิ
อยู่เบิดมือ
เศร้า
เออ
คอยบอกแล้วคอยคอยเศร้าคอยเศร้าแล้ว
อ่ะ
เออ
แม่พา
แม่พาจากสวีเดน
แม่พายแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่พานะขอบคุณ
สวีเดน
พี่พาพี่พาคนเดิมมาแหละ
ค่ะ ขอบคุณแม่วิภานะคะขอบคุณค่ะ
แม่พี่พามา
พี่พาพี่พา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณเอ้ย
ขอบคุณนะขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยกำลังแรงเชียร์ใจ
วันวัน
อ่
ค่ะ
วันนี้
ขอบ
า
ได้เท่าไหร่แล้ว
คุณมากนะคะ
ใส่นี่แน่เด้อ
วันนี้ วันนี้สองพันห้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวอยู่
ใส่นี่แน่เด้อ
กลับมาจากกรุงเทพเดี๋ยวบอกกลับมาจากกรุงเทพนะใช้นี่
บ่เกี่ยวกันแล้วแต่แล้วแต่
เกียวยู เอาเดี๋ยวใช้อยู่เดี๋ยวสองพันเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อการสองพัน
เออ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 
อ่าอ๋อ
เออ
แมน
อ๋อเนี่ยถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
ขอบคุณมากนะคะ
พี่เบนซ์หนึ่งพัน
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วก็พวงมณีสองพันนะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณพี่พานะ
การใช้มากินขี่คุณมือนี่
ะ
<laughs> การใจ
ใช้ก็ได้เหรอดิหาร้อยดิ
มึงเลี้ยงเขากูได้จังหน่อย
<laughs>
มึงเลี้ยงเขากูเลยจังหน่อย
วันนี้เออวันนี้ขอบคุณพ่อชัยนะคะที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาค่ะร้อยเอ็ดนะคะ
บอสวนเลย
ส่วนใหญ่จะไปจะเป็นห้องแอร์เนาะห้องแอร์เนาะ
เออเจ้าของไปรีสอร์ทเออเจ้า
โอ้ยเจ้าของไปนอนห้องแอร์เจ้าของไปได้
บอ
<laughs> งอน
เห็นไหม
สวนกันเลย
กันเบิดมือ
แมนไปไปเออขอบคุณมากนะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
บอสวนกันเลยบอสวนกันเลย กินเขาบอสวนพี่พาพี่พาเดี๋ยวเขาไปโทรหาเพื่อนอีก
ป้า ไม่ขอบคุณนะขอบคุณพี่วิภานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่วิภาอย่างเธอขอให้พี่พาพี่วิภามีความสุขมากๆนะคะขอ
ไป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 ฝากไปพุ่น
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะปะ
เสี่ยงไว้ดีๆนะเงินนะ
เที่ยวไปไปไปเด้อ
ไปใส่หนีนเบิร์ด
ขอขอไปสปอนเซอร์ก่อนเด้อ
เอาไว้ดีๆเด้อเก็บไว้ดีๆมันจะเฮีย
จ้า ไปทำคลิปสปอนเซอร์ไปไปไปหน้าไปเป็นร้านหน้าเวทีไปหน้าเวที
อุ้ยเพิ่นมาปั่น
ให้ฟ้ามาหรอ
เพิ่นเป็นดาราได้เลยเนี่ยเรามาล่อเหรอเด้
ยัง โอ้เราตัวข่อยขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องไปจะได้มาเนี่ยไปกินเขากับผู้ใด
หมื่นหมื่นกว่าบาท
บ่แม่นมีเงินดอกมันอยากได้กำลังมา
กำลังจ้ะ
จอดรถหรือเปล่า
จ้า
โอ้แบ่งกัน
สวัสดีครับผม
ไม่เจอกันนาน
ไม่มีตังค์เลยวันนี้นะ <laughs>
ไปเลยเด้อเอ็มร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินครับ มันกินก๋วยเตี๋ยวเหรอได้กินกิน
เนื้อเปื่อยขาลายครับแบบแบบแบบ
นี
ป้
แบบสั่งแต่
่
าด
เฉพาะเฮ็ดกับน้ำจิ้มซอย
ครับผม
จุได้บ่เนี่ย ได้ครับ
โอ้ยให้เราต้มให้มันเปื่อยก่อน
ให้มันเปิดก่อน
ให้มันเปื่อยก่อน
คนละไหลสดแล้วมัน
งานลีลาปลาหมึก จังไหนจะเกิดมาลีลาปลาหมึกครับ
ซื้อเหล้า ไข่หมึกหมึกไข่ สวัสดีค่ะพี่เปา
สะอ่อนเนาะ
เห็นว่าหมานนะเห็นบอกว่าฉันจะไปนอนแล้วฉันก็จะไปเสียบเงินแล้วฉันก็จะไป ซ้อมเห็นไลฟ์สดเมื่อเช้าตอนกินก๋วยเตี๋ยว
ซ้อม
แอบฟัง <laughs> บาสพร้อมจังเลยนะ พร้อมมาดูหมอลำ หมอลำค่ะ
เอาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะหนูได้กินหรือยังลูก ได้อะไรเนี่ย
ได้ไส้กรอกอีสานกับลูกชิ้นค่ะหนูไม่รู้จะกินอะไร
ไม่ใช่ไม่รู้จะกินอะไรอยู่นี่เยอะมาก
วันนี้นะครับกลุ่มปิดนะครับในราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับอย่าลืมมากลุ่มปิดมาให้กำลังใจด้วยนะครับ
ดูข้างในมันหน่อยดูข้างในมันหน่อย
นี่ครับพี่น้องครับอย่าลืมนะคะวันนี้สาวน้อยเราเป็นบ้านแพ้
ได้สีม่วงอ่ะ
มีห้าสี
ทำการเปิดวงรอบสองนะครับพี่น้องเปิดวงรอบสองเด้อ
อ่า
อยู่ที่นี่นะครับพี่น้องครับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันนะครับพี่น้องครับ
ตลาดเมกาเซฟ
ใช่หลานมีการเชียร์ครับพี่น้องครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ
อ่า
กะทิสดอร่อยดีอร่อยไกลทั่วโลกอร่อยดี
อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่ว
อร่อยดูทั่วไทยอร่อยไกล
ไกลทั่วโลกค่ะแล้วก็
โลก โอ้ย
เอฟร้อยห้าสิบไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
เออ
แล้วก็กะไอ้นะกีไมโอค่ะกีไมโอใช้แล้วผมนุ่มผมสลวยพี่นะผมเงางามครับพี่น้องครับผมเงางามครับ
กะทิอะไรนะ
กะทิอร่อยดีอร่อยไกลทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกค่ะ
อร่อย <laughs> อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
อร่อยอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกครับพี่น้องค่ะอย่าลืมนะพี่น้องค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บัตรหน้างานร้อยห้าสิบนะครับผู้ใดอยากมาร่วม
พนักงาน พนักงานร้อยห้าสิบบาท
อ่าเด็กเด็กห้าสิบนะครับ
กลุ่มเด็กห้าสิบบาทครับพี่น้องค่ะ ใช่แล้วก็กลุ่มปิดอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทด้วยพี่น้องเด้อ
เอาเลย
แอนแอนแล้วก็ขอบคุณที่พาอีกรอบนึงนะ
ขอบคุณพี่พานะคะขอบคุณค่ะพี่พาครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ